สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำมันอะโวคาโดกันนะคะ น้ำมันอะโวคาโดก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าเรื่องผิวพรรณเนาะ ก็จะพูดย่อๆให้ฟังสำหรับเรื่องผิวพรรณก่อนแล้วกันนะคะสำหรับประโยชน์อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ในคำอธิบายนะคะ เรื่องผิวพรรณนะของน้ำมันอะโวคาโดนี่ก็คือช่วยให้ผิวชุ่มชื้นโดยไม่มีความมันตกค้างนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลการผลิตน้ำมัน สามารถสงบผิวไหม้แดดได้นะคะ วิตามินดีและเบต้าแคโรทีนที่พบในน้ำมันอะโวคาโดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผิวที่ไหม้แดดค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยบรรเทาอาการไหม้แดดชั่วคราว ช่วยไม่ให้ผิวที่ไหม้จากแสงแดดแห้งนะคะ รักษาระดับความชุ่มชื้นของผิวนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์คร่าวๆสำหรับผิวพรรณนะคะ ส่วนประโยชน์อย่างอื่นน้ำมันอะโวคาโดที่เราจะทำนี้นะคะ สามารถใช้ไปปรุงเป็นอาหารใส่สลัดแทนมายองเนสหรือว่าน้ำสลัดก็อร่อยนะคะเนาะใช้กับเส้นผมได้ทำให้ผมนุ่มสลวย ใช้ทาผิวใช้นวดหน้าได้หมดเลยนะคะสำหรับอะโวคาโดใครจะใช้แบบเป็นลูกสีดำก็ได้นะคะ แต่วันนี้แขกหาซื้อได้แค่ลูกสีเขียวนะคะ แขกก็จะใช้สีเขียวแต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ใช้ลูกสีดำผิวเขาแห้ง เปลือกเขาแห้งแล้วเขาก็จะให้น้ำมันของเราเยอะนะคะ น้ำมันแก่เราเยอะนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ จริงๆวิธีทำน้ำมันอะโวคาโดก็มีหลายแบบนะคะ วันนี้แขกก็เอาวิธีง่ายๆมาให้ดูนะคะเนาะเราก็ทำกันแบบง่ายๆเลย น้ำมันอะโวคาโดเป็นน้ำมันที่แพงนะคะ ก่อนอื่นเราก็ผ่าอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เอาแต่เนื้อข้างในค่ะ แกะเอาแต่เนื้อข้างในเขานะคะ เอาเมล็ดออกเอาแต่เนื้อข้างใน แต่วันนี้แขกก็จะทำแบบง่ายๆให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ แขกก็จะไม่ใช้ชามเชิมอะไรหรอกค่ะนะคะ แกะเปลือกเสร็จก็จะใส่ในกระทะเลย เพราะว่าเราจะบดขยี้เขาให้ละเอียดนะคะสำหรับใครที่มีไอ้ที่สำหรับบดขยี้มันฝรั่งหรือยังไงก็ใช้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนกับช้อนส้อมก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดแกะเอาเปลือกของอะโวคาโดออกก่อนนะคะ อะโวคาโดสีเขียวมีสีสันที่สวยงามนะคะ แต่ว่าในการเอาที่เราเอามาทำเอาน้ำมันนี่นะคะ เขาจะให้น้ำมันน้อยกว่าแบบลูกสีดำเปลือกสีดำนะคะทุกท่านเนาะถ้าหากว่าพี่น้องคนไทยอย่างนี้จะหาง่ายนะ แบบเปลือกสีดำเห็นไหมคะว่าสีเขียวเนื้อของเขาจะสวยมากนะคะ เนื้อของเขาจะสวยมากแต่ให้น้ำมันน้อยนะคะ ตอนนี้แขกก็ขอแกะอะโวคาโดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แกะเอาเมล็ดออกให้หมดนะคะ ทุกท่านแกะเอาเมล็ดออกให้หมดนะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หรือยังไงก็แล้วแต่เอาที่ว่า เราสะดวกที่จะบดให้เขาละเอียดง่ายอะไรว่าประมาณนั้นแหละนะคะ ก็เราก็ควรจะเลือกอะโวคาโดที่มีผลที่สุกแล้วนะคะ อันนี้แขกก็ปอกเปลือกจนเสร็จแล้วเนาะ แขกก็จะ บี้เข้าในกระทะเลย เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมา สกปรกหลายอย่างนะคะ แขกก็ใช้แบบที่บดมันฝรั่งแบบนี้เลยนะคะ บดขยี้เขาเลยนะ บดขยี้เขาให้ละเอียดค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เราสามารถใช้ช้อนหรือว่าช้อนส้อมได้นะคะ บดขยี้ให้ละเอียดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ขึ้นตั้งไฟนะคะ โดยที่ทำน้ำมันอะโวคาโดแบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะเอาน้ำมันของอะโวคาโดล้วนๆเลยค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็ ขยี้เขาให้ละเอียดก่อนค่ะ ตอนนี้แขกก็ บดขยี้เขาจนละเอียดดีแล้วนะคะ จะได้เนื้อที่สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ เราก็จะตั้งไฟเคี่ยวเขาแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่เติมน้ำไม่เติมน้ำมัน เราต้องการน้ำมันอะโวคาโดล้วนๆเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็ต้องคนเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ติดกระทะนะคะ เนาะเราก็ต้องคนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าอะโวคาโดเขาจะแห้งเซ็ตตัวลงมาเลยค่ะนะคะ คนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ นี่แขกก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเนาะ เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆจนฝ่าเขาจะเซ็ตตัวลงมาเลยค่ะ จำไว้นะคะ ไม่ต้องไปใส่น้ำแล้วก็น้ำมันนะคะ เพราะว่าเราต้องการน้ำมันอะโวคาโดล้วนๆเลยนะคะ ตั้งไฟแบบนี้ใจเย็นๆ แล้วก็ขยันคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันอะโวคาโดนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ มีเยอะแยะมากมายมาก แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ น้ำมันเมื่อได้น้ำมันทำน้ำมันออกมาได้น้ำมันแล้ว เราจะเอาไปใส่สลัด หรือเอาไปปรุงอาหาร หรือว่าไปทานกับขนมปังก็อร่อยนะคะ ใช้ทาผิวทาผมหมักผมได้หมดเลย ไปผสมครีมทาผิวก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแห้งลงมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าอะโวคาโดที่เต็มกระทะตอนนี้ก็จะเหลือลงมาหน่อยเดียวแล้วนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องตั้งเขาบนไฟแบบนี้ให้อะโวคาโดนะแห้งสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเขายังแฉะอยู่เราจะบีบเอาน้ำมันลำบากนะคะทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคี่ยวบนไฟตั้งบนไฟแบบนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรผัดใช่ไหมคะ นี่แหละ คนบนไฟแบบนี้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะแห้งนะคะ จนกว่าเนื้อของอะโวคาโดจะแห้งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราบีบเอาน้ำมันได้ง่ายค่ะ วิธีทำก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะ อย่าลืมว่านำ้มันอะโวคาโดนี่มีวิธีทำได้หลายอย่างนะคะ แต่ช่วงนี้คนที่อยู่เมืองนอกเนาะอากาศเริ่มหนาวมันไม่มีแดดที่จะให้ไปตากแดดหรอกนะ เราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ ต่างประเทศเขาก็ใช้วิธีแบบนี้นะคะ เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราเคี่ยวบนไฟไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาแห้ง พอเขาแห้งเสร็จแล้วเราปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เห็นไหมคะ พอเราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วอะโวคาโดที่เราตั้งเคี่ยวบนไฟนะเขาก็จะแห้งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการกรองบีบเอาแต่น้ำมันของอะโวคาโดเลยค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าวิธีทำทำไม่ยากนะคะ แต่สรรพคุณนี้นะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สำหรับวิธีบีบนะคะ ใครมีผ้าขาวบางใช้ผ้าขาวบางนะคะ วันนี้แขกใช้ผ้าทางการแพทย์นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีผ้าทางการแพทย์แบบแขกนะก็ใช้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะค่อยๆบีบทีละนิดนะคะ เราจะไม่ใส่ไปทีเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เราบีบน้ำมันออกมาไม่หมดนะคะ แขกก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็บีบค่ะ บีบเอาน้ำมันออกมา ไม่ต้องไปตกใจนะคะ เห็นว่าเป็นเนื้อของอะโวคาโดแห้งๆแบบนี้แล้วมันจะมีน้ำมันหรือมีน้ำมันแน่นอน แต่ว่ามันจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าของแขกนี่มาใช้อะโวคาโดแบบลูกสีเขียวทำนะคะ แต่ถ้าเป็นครั้งแรกที่แขกทำมาแขกใช้อะโวคาโดลูกสีดำนะคะ แล้วก็ใช้เวลาตั้งบนไฟไม่นานค่ะ เขาแห้งเร็วเขาเซ็ตตัวเร็วค่ะเห็นไหมคะเราก็บีบออกมาค่อยๆบีบออกมาใจเย็นๆจะเห็นว่ามีน้ำมันอะโวคาโดออกมา เห็นไหมคะเป็นน้ำมันนะช่วงที่แขกกำลังบีบนี่นะคะ พอบีบเอาน้ำมันเขาเสร็จแล้วน้ำมันที่ติดมือแขกก็เอามาทามือทาแขนนะเขาทำให้ผิวนุ่มลื่นมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนาะตอนนี้เราก็บีบไปเรื่อยๆแบบนี้บีบเค้นเอาน้ำมันออกมาให้หมดนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อย่าลืมว่า อะโวคาโดนี่แพงนะคะที่เมืองนอกนะแบบที่ทุกท่านเห็นว่าแขกทำนี่นะลูกหนึ่ง3 ยูโรนะคะที่เมืองนอกในที่เมืองไทยน่าจะราคาถูกนะคะแต่ถ้าใครอยากได้น้ำมันที่เยอะก็ต้องทำเยอะกว่านี้นะคะแต่อันนี้แขกแค่ทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะทำให้ FC ดูว่าเนี่ยวิธีทำน้ำมันอะโวคาโดทำแบบนี้ตอนนี้แขกก็ขอบีบให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่บีบเสร็จแล้วเห็นไหมคะจะได้น้ำมันอะโวคาโดล้วนๆเลยสรรพคุณนี่ชั้นหนึ่งเลยนะคะบอกไว้เลยสรรพคุณนี้ชั้นหนึ่งถ้าใครอยากได้น้ำมันอะโวคาโดที่เยอะกว่านี้ก็แนะนำให้ทำเยอะกว่านี้นะคะ ทีนี้เราก็จะหาขวดที่สะอาดเลยนะคะเอามาใส่น้ำมันอะโวคาโดไว้ใช้ค่ะนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะไม่มีอะไร ยุ่งยากเลยนะคะ เนาะแต่แขกจะบอกว่าวันนี้ที่แขก ทำน้ำมันอะโวคาโดให้ดูนี่แขก ทำเพื่อที่ว่าจะใช้น้ำมันที่ได้จากอะโวคาโดนี้ไปขึ้นเป็นตัวครีมให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ คนไหนที่สนใจอยากจะได้ครีมของอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะคะกดติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปต่อไป แล้วก็พอทำเสร็จแล้วนี่นะแขกยังมีนะเอาน้ำมันอะโวคาโดไปใส่ในกระปุกครีมทาผิวของแขกด้วยค่ะแล้วเราก็คนผสมเอาไว้ทาผิวค่ะเพราะว่าน้ำมันอะโวคาโดเขาช่วยทำให้ผิวนุ่มรื่นชุ่มชื้นนะคะก็แนะนำให้ทุกคนทำใช้ดูนะคะเนาะทำไม่ยากจริงๆค่ะทำไม่ยากจริงๆแต่ประโยชน์นี่นะใส่สลัดก็อร่อยกินกับขนมปังก็อร่อยค่ะ นะคะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวครีมที่ทำจากน้ำมันอะโวคาโดก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยเราอย่าลืมนะคะเพราะว่าจริงๆอยากจะทำต่อในคลิปเดียวกันเลยมันก็คลิปยาวมาหลายคลิปแล้วเนาะ ถ้าหากว่า เข้ามารับชมแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีๆค่ะสวัสดีค่ะ